ท่านผู้ชมวันนี้ป้าพลาจะพามาดูสร้างของ ปู่นะคะวังปู่ อือลือนาคราชราชานะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์นำมาก่อสร้างวังให้ปู่นะคะ ตอนนี้ก่อสร้างยังไม่เสร็จเลยนะคะ กำลังก่อสร้างนะคะ มีคนงานก่อสร้างทำนั่งร้านอยู่นะคะป้าพลาจะ ถ่าย ให้ดูนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาถวายบายศรีป้าพลาจะ เอามอบให้วัดสว่างวารีหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็จะมีสระน้ำรอบๆนะคะ ตอนนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ ได้ประมาณ 50% นะคะ ถ้าท่านใดอยากจะร่วมถวายบายศรีนะคะ เพื่อ สร้างวังให้ปู่อือลือนาคราชราชาก็เชิญบริจาคได้เลยนะคะ ถวายบายศรีออนไลน์ได้นะคะ ป้าพลล่าขอเป็นสะพานบุญให้กับ กลุ่มพร้อมศีลอุดมพรพารวยทุกคนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกานะคะ ใกล้จะค่ำจะมืดแล้วนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นวังปู่นะคะศาลปู่อือลือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ก่อสร้างนะคะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าพันล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ